ปอเปี๊ยะปูอัดชีสเยิ้มเมนูถูกใจทั้งครอบครัว กรอบนอกนุ่มในชีสยืดๆฉ่ำมาก มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เตรียมแผ่นแป้งปอเปี๊ยะนะคะ วางปูอัดแล้วก็ชีสลงไปบนแผ่นแป้งปอเปี๊ยะ เสร็จแล้วก็ม้วนให้ได้ทรงตามรูปค่ะ แป้งจะปิดแผ่นแป้งปอเปี๊ยะด้วยแป้งเปียกนะคะ วิธีการก็คือเอาแป้งอเนกประสงค์ละลายกับน้ำเปล่าให้ข้นๆหน่อย ห่อเสร็จแล้วก็ตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไป รอจนน้ำมันเริ่มร้อนก็นำปอเปี๊ยะลงไปทอดจนสีสวยดี บอกเลยว่าน่ากินมากๆค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ก็เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มตามชอบเลยค่ะ เมนูของกินเล่นนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนต้องชอบปอเปี๊ยะแน่นอนค่ะ เป็นเมนูที่ทำได้บ่อยๆ เปลี่ยนไส้ได้เรื่อยๆ ใครมีไส้อร่อยๆก็บอกกันบ้างนะคะ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะ